สวัสดีครับพี่น้องมาเด้อมากินข้าวครับมื้อนี้ ผัด คะน้าหมูชิ้นน้ำมันหอยพี่น้องเป็นตาแซ่บบ่ครับ มาเด้อพี่น้องแซ่บๆนำกันครับ แซ่บๆครับพี่น้อง ผัดใหม่ๆร้อนๆครับ ไข่ดาวโปะข้างบนพี่น้องเด้อมาเด้อสุผู้สุคนครับ นี่น้ำซุปก็มีครับฟังทางพุ่นขาหมูครับ แซ่บๆนำกันครับพี่น้องสุผู้สุคนครับ มาเด้อมาเด้อแซ่บๆครับ กินข้าวเช้านำกันเด้อพี่น้องสุผู้สุคนแซ่บๆครับ
เขาเจ้ามาแต่ไสคือหลาย
หมูเน้นๆ ผักเน้นๆพี่น้อง
เออเขาเจ้ามาแต่ไสคือหลายแท้
มาเด้อมาเด้อนี่ครับกระเทียมพริกไทยมีเบิด
ไล่ก่อนไล่ก่อนนะ
น้ำส้มน้ำซุปแซ่บๆจัดไปครับพี่น้อง
มันร้อนมันร้อน
ตัวเขาเลยกูกินละ
กองทัพต้องเดินในท้องครับมามา
กินโลดครับกินโลด
มาเด้อผู้ใดท่านกินข้าวพี่น้องมามาแซ่บๆนำกันครับ
อืม ซดไปเลยคำใหญ่ๆคำใหญ่ๆคำใหญ่ๆครับ
ทุกคนครับ ทักทายทุกคนนะครับขอบคุณทุกคนเด้อที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปครับ
เออข้อยลอง กำลังลองเทคนิคใหม่ใหม่
เจอกันคลิปหน้านะครับ
ไปแล้วเขาแซงเขาแล้ว
สวัสดีครับผม